เรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ประกาศ จะปิดกรุงเทพพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย เจ็ดจุดหลัก ซึ่งจากการตรวจสอบของคณะทำงานด้านยุทธศาสตร์ที่ดูแลเรื่องความมั่นคงของพรรคเนี่ย ที่เคยอยู่ในหน่วยงานความมั่นคง ได้ให้ข้อมูลกับ มาว่าเรื่องนี้เนี่ยการวางยุทธศาสตร์ เจ็ดจุดนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยต้องถามนายสุเทพว่าจริงหรือไม่ว่ามีการวางแผน ไม่ใช่นายสุเทพกับพวกนะครับและมีอดีตนายทหารยศพลเอกเนี่ย สามนาย ร่วมวางแผนลักษณะที่จะต้องการปิดกรุงเทพ เจ็ดจุดนี้ที่นายสุเทพบอกว่าจะไม่กระทบ ต่อพี่น้องประชาชนไม่กระทบต่อความเป็นอยู่ไม่กระทบกับผู้เจ็บป่วยไม่กระทบกับผู้เดินทางไม่กระทบกับผู้ที่ประกอบธุรกิจค้าขายเลยแต่ปรากฏเมื่อตรวจสอบพบว่าเจ็ดจุดนี้ มันลามไปยังจุดสำคัญต่างๆทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นอัมพาต ยกตัวอย่างว่าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเนี่ย ก็จะทำให้พื้นที่เนี่ย ทั้งแจ้งวัฒนะถนนรามอินทรา ถนนวิภาวดีใช้ไม่ได้เลย รวมถึงขยายไปยังห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยก็ปิดจุดทั้งด้านเศรษฐกิจ เส้นทางคมนาคมเส้นทางธุรกิจ เส้นทางการเดินทางประชาชนเนี่ยกระทบหมดนะครับนี่คือการกระทำที่ผมมองว่าอย่างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยก็เป็นจุดศูนย์กลาง ของการเดินทางเมื่อปิดตรงนี้มันก็ปิดจุดศูนย์กลางรวมถึงแยกราชประสงค์ซึ่งเป็นจุดเศรษฐกิจ ก็เหมือนกับการดำเนินการที่มันปิดจุดเศรษฐกิจของราชประสงค์เนี่ยแยกปทุมวันเนี่ยก็กระทบกันอีกนะครับเลยไปสวนลุมและอโศกปิดหมดนะครับ อันนี้นอกจากกระทบในกรุงเทพมหานครแล้วการวิเคราะห์ ของทีมงานเพื่อไทยที่เคยดูแลความมั่นคงเนี่ย เขาบอกว่า วันนี้เขาเกษียณแล้วนะครับแต่เขาให้ข้อมูลตรงกันว่า จุดนี้นอกจากกระทบกับกรุงเทพแล้วกระทบไปยังปริมณฑลโดยจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยกระทบหมด นี่คือการดำเนินการที่ผมมองว่าการทำหน้าที่ของนายสุเทพ ในลักษณะไม่ต่างกัน กับการลักษณะปิดกรุงเทพ แล้วเสมือนปล้นประชาธิปไตย สิบสาม มกราคมเนี่ย เป็นการแสดง ลักษณะที่ผมมองว่านายสุเทพเนี่ย ที่อ้างว่าปิดกรุงเทพแล้ว ประชาชนจะไม่เดือดร้อน วันนี้ มหาวิทยาลัยประกาศปิดนะครับ เกือบ ยี่สิบ กว่าแห่งโรงเรียนในกรุงเทพมหานครเนี่ยประกาศปิด ก็กระทบกับนักเรียนนี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าคำพูดของนายสุเทพเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่จริง และคำพูดของนายสุเทพกับพวกเนี่ย ที่พยายามเรียกร้องโดยเฉพาะวันนี้ผมเชื่อว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเพราะเขากระทบ กับชีวิตส่วนตัวชีวิตความเป็นอยู่กระทบกับธุรกิจกระทบกับการท่องเที่ยวกระทบกับเรื่องบุตรหลานที่ต้องไปโรงเรียนเนี่ยที่เสียโอกาส แต่วันนี้คุณสุเทพก็ นำมวลชนเนี่ย โดยเฉพาะผู้สนับสนุนนายกลุ่มนายสุเทพเนี่ยระดมกันสามวันแล้วนะครับว่ามาจากภาคใต้ สิบสองจังหวัดเนี่ยขนกันมา ให้ได้แสนคนเนี่ย เพื่อมาสร้าง ความวุ่นวายให้กับคนกรุงเทพรวมถึงสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทย ผมต้องถามนายสุเทพว่าการกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องและจริงหรือไม่ นะครับวันนี้ การกระทำของนายสุเทพผมขอประนามว่านี่คือการปิดกทมเจ็ดจุดแต่เป็นการปล้นประชาธิปไตย ผมจึงขอเรียกร้อง นะครับให้นายสุเทพหยุดได้แล้ว พอได้แล้วเกือบสามเดือนนะครับนายสุเทพกับพวกสร้างความเสียหาย ทำลายความสุขของคนไทย ทำลายเศรษฐกิจทำลายการท่องเที่ยว อย่างป่นปี้นะครับมูลค่าตอนนี้ ตัวเลขเกือบ เก้าหมื่น ล้านที่เรารวบรวมว่ากระทบนะครับแยะและสำคัญวันที่ สิบสาม มกราคมนายสุเทพกับพวกจะทำลายประชาธิปไตยและต้องการแช่แข็งประเทศ โดยยึดประโยชน์ ของตัวเองและพวกพ้องโดยอ้างปฏิรูปบังหน้า อ้าง เพื่อไล่นางสาวยิ่งลักษณ์นายกให้ออกจากตำแหน่งนี่คือสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องว่า ประชาชนคนไทยนะครับวันนี้คนกรุงเทพ และคนไทยทั้ง หกสิบห้า ล้านคน ที่เราเป็นไทยสงบนะครับที่รักความสงบวันนี้ต้องออกมาแสดงพลัง โดยแสดงทางสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับนายสุเทพที่ต้องการปิดกรุงเทพเพื่อปล้นประชาธิปไตยปล้นความสุขของคนไทยในปี ห้าเจ็ด นะครับนี่คือเราก็ต้องแสดงออกกัน ว่าวันนี้เรายอมไม่ได้กับสิ่งที่นายสุเทพกำลังดำเนินการนะครับว่าเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่ ผมมองว่าเอาประโยชน์ สุขของคนทั้งชาติ มา เพื่อประโยชน์ของตัวเองนะครับเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องและยอมรับไม่ได้นะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของกรณี ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ที่ผมฟังแล้วไม่สบายใจนะครับโดยเฉพาะ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ข้อความและปรากฏเป็นข่าว ว่าวันที่สิบสามเนี่ย พบกันที่กระทรวงสาธารณสุข แล้วที่สำคัญ จะให้มีการปิดประตูปิดรั้วประตูรวมถึงตัดน้ำตัดไฟให้หมด นี่คือจะไปดำเนินการในลักษณะ ที่มีการขู่ปิด ประตูกระทรวง ปิดสถานที่ราชการ และจะมีการตัดน้ำตัดไฟ ก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้รับข้อมูลมาว่าการนำการชุมนุมในวันที่ สิบสาม มกราคมเนี่ยคือจะสร้างความวุ่นวาย จะสร้างความโกลาหล โดยกลุ่มนายสุเทพและพวกรวมทั้งแนวร่วม แต่ผมไม่คาดคิดว่าคนที่เป็นสมาชิก พรรคประชาธิปัตย์รวมถึงเป็นอดีตสส จะมีการโพสต์ข้อความและมีการปลุกระดมมวลชน ในลักษณะที่ต้องไปปิดประตูสถานที่ราชการรวมให้ตัดน้ำตัดไฟนี่คือการทำหน้าที่ผิดกฎหมายครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมได้รวบรวมหลักฐานแล้วครับ แล้วก็จะเอาผิดกับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมว่าคนที่เป็นอาชีพเคยเป็นแพทย์ คนที่เป็น อาชีพอดีตก็เคยเป็นสสมาหลายสมัยแต่ความคิดในลักษณะที่สวนทางกับ ระบบประชาธิปไตยไม่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพรวมถึงไม่คำนึงถึงสิทธิของผู้ป่วย หรือผู้เจ็บป่วยนะครับสิทธิของประชาชนที่เขาจะได้รับบริการที่มีการประสานงานติดต่อกับกระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับเรื่องนี้ผมอยากเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรค รวมถึงนายชวนหลีกภัย แกนนำประชาธิปัตย์วันนี้ออกมา ปรามลูกพรรคตัวเองนะครับปรามสมาชิกตัวเองว่าวันนี้ไม่ควร จะออกมาในลักษณะที่เป็นการปลุกระดมอย่างนี้ไม่งั้นผมจะมองว่านายอภิสิทธิ์ และนายชวนน่าจะรู้เห็นเป็นใจด้วยและทำงานเนี่ยสอดคล้องกับนายสุเทพและพวก เพื่อหวังที่จะล้มรัฐบาลอย่างเดียวนะครับโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้ถ้าไม่รู้เห็นเป็นใจวันนี้ต้องออกมาปรามลูกพรรคและต้องประณามการกระทำเหล่านี้รวมถึงต้องมีมาตรการในการลงโทษนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับไม่งั้นก็ถือว่า ผมเชื่อว่า ปกป้องพวกเดียวกันเองครับเป็นสิ่งที่สังคมจะรับไม่ได้